อืมโอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ Resident Evil สาม Remake นะครับผมเวอร์ชัน Demo นะครับผม ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ะมาโอ้โหพี่เนเมซิสยิ้มสวยมากพี่ <laughs> โอเค ไปลองดูนะครับ น้องจิว <laughs>
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
นี่กัปตัน มีคนคนหนึ่งมีสาวสวยคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือ
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
ทำไมนายไม่ถาม ชื่อของ แม่สาวคนนี้หน่อยล่ะ
She is an elite operative of
หน่วยหน่วยพิเศษของตำรวจที่นี่
R P D Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine.
ดีครับ สวัสดีคุณแชงคุดผมแดงด้วยครับ
It's Jill.
ไม่เจอกันนานเลยดีครับ
Nice to meet you,
สวัสดีครับ คุณอนิเมะครับ
Jill. I am U B C S Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians.
ทีมของผมปกป้องคนที่นี่
Right. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the hundred thousand civilians will wind up dead. Uh, correction, undead.
เขาบอกทีมของเขาตายกันไปเยอะนะครับผม
My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
เขาต้องการจะพาคนของเขาแล้วก็
Well, you can thank your corporate overlords for that.
ประชาประชาชนที่นี่หนีออกไปนะครับด้วยด้วยรถไฟนะครับ
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
โอเค ครับผม โอเคครับ โอเคครับ คุณแชงคูดผมแดง <laughs> เป็นเป็นเปลี่ยนชื่อเป็น Resident Evil ผมแดงซะแล้ว นี่ โอเคได้
I'm in.
จัดให้
But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
ขอบคุณมากจิว
All right, Super Cop. Here you go.
อ่ะ เอาวิทยุนี้ไปด้วย
You can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
ฉันรู้นะว่ามันใช้ยังไง
Okay, first things first.
เอาละครับผม
We need to get you geared up.
เฮ้ยปืนนายเท่ว่ะ ขอ ปืนได้ไหมเนี่ย
Head up to street level. You'll find supplies there.
ทางไหนนี่ ทางนี้ หรือ
All right.
ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้หรือเปล่า มาถึงก็หลงทางเลยไหมล่ะ สวัสดีคนดูทั้งหกคนนะครับ ยินดีต้อนรับครับผม กับ Resident Evil ภาคสาม Remake นะครับ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ ทางนี้ปะวะ <laughs> โอเคครับผม <laughs> ผิดทางประตูยังปิดอยู่เลย หืม โอ้โหโปรโมทกันอย่างนี้เลยเหรอ ถ้าชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
Captain, they really took a chunk of
โอเคครับผมกระสุน
Nothing that I can miss.
อือหือ โปรโมทกันแบบนี้เลยนะครับ อันน่ะยังจะมีอีก <laughs> โอ้ย แค่นี้แค่นี้คนแฟนๆเดนตายก็ซื้อหมดแล้ว โอเคครับผม อืม ไม่มี นึกว่ามีกระสุนเหลืออยู่นะครับ
Jill, it's me again.
ใช่ครับ ผมเพิ่งลองรอบแรกครับ
You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
คุณแชงคู ดคุณ เล่นยังครับ เล่นยังเล่นยัง
Copy that. Let's do this fast.
โอ้ยสุดยอดนะครับ เฮ้ย เจอหญ้าแล้ว เก็บ โอเคครับผม กัน ดินปืน เอาวะ เฮ้ย ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับผม ผสม แล้วก็ไปบวกข้างบน เยี่ยม อันแน่ จิ้ม โอเคครับผม หญ้าแดง ผสมเข้าไป อืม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  โอ้ อ้าว เฮ้ย กดผิด เวรกรรม <laughs> มาถึงก็เอาแล้วไง เขียวก็เขียวผสมกันซะแล้ว สองรอบแล้วครับ รอบนี้ อีกรอบหนึ่งมาสำรวจ อือหือ อย่างนี้ก็บอกเป็นไกด์ให้ผมได้สิ คุณแชงคูด เฮ้ย โอเคครับผม หญ้าสีเขียวสองอัน ถ้าเกิดหญ้าสีแดงกับสีเขียวรวมกันจะดีมาก แล้วก็หญ้าอันหญ้าสามหญ้าสีเขียวสามอันจะรวมกันจะเป็นแบบดีสุดๆเลยนะครับ โอเค อันนี้น่าจะรู้แล้วล่ะจากภาคสองนะครับ อืม มีกระสุนให้เหลือไหม ไม่มีนามีนะครับ โอเค ลุย เฮ้ย ประชาชนวิ่งหนีอะไรกันครับ อุ้ย อะไร
More survivors. We've gotta get that train moving.
เรา ต้องรีบเคลียร์ที่นี่เพื่อให้คนรอดชีวิตหนีออกไปให้ได้ให้เยอะที่สุด โอเคครับผม ฮัลโหล ฟันสวยจังเลย อุ้ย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  นี่ หนึ่ง สอง สาม ออก เฮ้ย ฮัลโหล เจออะไรอ่ะ นี่แน่ เก็บกระสุน อันนั้น ตัวหนึ่งทางนี้นะครับ ฮัลโหล เอ้ย โอ้ ตกใจหมด ไอ้ <laughs> อืม ไอ้ยะ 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 อืม หนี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  อ้าว เฮ้ย ยิงวืดได้ยังไง เฮ้ย ตกใจหมด เอ้ย เมื่อกี้ผมกดอะไรวะ อ๋อ ภาคนี้จิวสามารถแบบว่าหลบหลีกฉุกเฉินได้นะครับ แบบนี้ โอ้ เมื่อกี้ผม ผมกด ผมกดก่อนที่เขาจะสอนอีกนะเนี่ย <laughs> อะไรวะ อันน่ะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว ยิงได้ไหม ปุ๊บ โอเคครับผม ปล่อยไปแล้วกัน ยิงไม่ได้ จิ้มก็ให้
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower? That's the substation.
เห็น tower ไหม คุณ ต้องไปที่นั่น
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
You mean the alley that's on fire?
แต่มันติดไฟอยู่นะ
Maybe.
เอ๊ะไฟงั้นเหรอ
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Fuck you.
โอ้ยบ้าเอ้ย อ้าว เฮ้ย ตกใจหมดไอ้ <laughs> ตกใจหมด เฮ้ย เจอ ผมเจอ ผมเจออะไรนี้ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียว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 ไส้เสียวไส้ เวลาโดนกัดให้กด อาร์ หนึ่ง อื้อหือขอบคุณมากครับคุณจังคุด อ๋อ เวลาโดนกัดให้กด อาร์ หนึ่ง ได้เลยใช่ไหมครับ ไม่ไม่เหมือนภาคสองเนาะ ภาคสองนี่โดนกัดจ้างเดียว มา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 ปุ้ง เมื่อกี้ผมมาเผลอไปกดเขาให้นะครับ เออเว้ยเฮ้ย ภาคนี้ถือว่าทำการบ้านดีมาก นี่แน่ นี่แน่อ้าว อ้าวอียะ อ่ะเฮ้ย อื้อหือ มีโยกหัวหลบด้วย กระสุนจะหมดแล้วจ้า ยิงถังได้ไหม ยิงได้ไหมเนี่ย โอ้โห อืม หลบไป เฮ้ย วับ อื้อหือ เฮ้ย โอ้ย กระสุน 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 เดี๋ยวเรียบเคลียร์ตรงข้างนอกก่อนเลยนะครับเนี่ย ในห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เจอหญ้านะครับผม โอเคครับผม มีหญ้าเขียว ผมขอผสมเลยแล้วกันนะครับ โอเค เอ๊ะ ครีม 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 เออ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่ทราบว่าเอาไปทำอะไรนะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน น่าจะมีอะไรสักอย่างนึงแหละ เฮ้ย เข้ามาเปล่าพ่อหนุ่ม <laughs> ระแวง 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 เฮ้ย ตายหรือยัง ขอเช็คหน่อย โอเคครับผมตายแล้วเนาะ ผสม โอเค กระสุนเยอะไม่ใช่ไปกว่าครึ่งนะครับ ฮัลโหล โอ้ยเยอะมาก เยอะมาก มารวมตัวกันตรงนี้พี่น้อง เอ้า ไม่โดนใครเลยมั้งเนี่ย โดนไหม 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 โดนนะครับผม นี่อะไร อ่า ดีแล้วเราเอาครีมมา <laughs> เฮ้ย ตายหรือยัง ตายหรือยัง ตายสนิท <laughs> เฮ้ย โอ้โห สองตัวดีนะเมื่อกี้เราไม่โดนไอ้ตัวเมื่อกี้ดักหลังนะครับ มามะ มามะ come on baby come on baby มาใกล้ๆ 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 มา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 โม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 อืม <laughs> โอ้ย ซอมบี้บอกกูเสียชื่อหมดเลย ระเบิด เอาละ อะไรเอ่ย กระสุนลูกซองนะครับ อ้าว แล้วก็ผมยังไม่มีลูกซอง ผมว่าต้องมีข้างหน้านะครับผม มั่นใจเด็กไทยทำได้ ทางนี้มีอะไรหรือเปล่า อันนั้นนั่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 น อุ้ยอ่ะ <laughs> กระจุย เจอถังอะไรผมยิงหมดละ เอ้ย กระสุน กล่องเต็ม เวรกรรม ถ้ายอมตายแล้วไปกดจะลดความยากลง อืม จริงเหรอครับ ใช่เหรอครับคุณแจงคุดเอ้ยหน้าตายอ่ะ จะได้ปืนมาเนี่ย ตายหรือยัง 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 ตายซะ โอ้โห อะไรวะนี่ กระสุนผมก็ <laughs> กล่องผมเต็ม ทำไงดีเนี่ย เอ๋ นี่อะไร เก้า หนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปด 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 อะไรวะ มีปริศนาตัวเลขด้วยเหรอครับเนี่ย เอ้ย ในนี้ไม่มีกระสุนเลยเหรอเนี่ย กระสุนไหม มีกระสุนให้ผมไหม เออ ได้มาสิบนัดยังดีวะ ตั้งสิบนัดแน่ <laughs> โอเค ขึ้นไปดูข้างบนกัน คุณแชงคูดอยู่กับผมก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งทิ้งผมนะ <laughs> โอเค เปิด เปิดประตู เปิดออกดูว่ามีใคร กระสุนเยอะมาก ฮัลโหล อุ๊ย ฮัลโหล my friend เอ้ย เอ้ยอย่า โอ้ย ตกใจไอ้ห่า อื้อหือ อื้อหือ มึงงับคอกูได้ยังไง jump scare เลยนะจ๊ะ อืม หุ้ย critical พอดีเลยครับ ผมต้องการลดทรัพยากรอยู่พอดี <laughs> อืม กระสุนอีกแล้วนะครับ โอ้ย ผสมไม่ได้ อืม ในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไร อืม เดินมั่วแล้วครับผม ตอนนี้ <laughs> อืม ใช่ ยังแก้ปริศนาอ๋อ ยี่สิบตัวเหรอครับ ไอตัวที่ผมยิงใช่ปะ ไอตุ๊กตาตัวนั้นใช่ไหมครับ โอ้ย ตาย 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 ของน้อยไปหน่อยนะ <laughs> ของน้อยไปหน่อยนะ เอ๊ะ ทำไมผมได้ยินเสียง อันแน่ อร่อยไหมครับพี่ แล้วก็เต็ม โอเคครับผม แล้วก็เอามารวมกัน โอเค หกนัด อืม เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ <laughs> ระแวง ระแวง เฮ้ย ทางนี้เรามาแล้วนี่หว่า อ๋อ โอ้โห เยอะไปป่ะ เยอะไปไหม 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 เฮ้ย โอ้โห หลบแบบนี้นี่เอง อ้าว ชิบหายโดนซะแล้ว <laughs> โอ้โห เอ้ย อย่ามากัดตัวหนู <laughs> ไปละ ไปละ <laughs> โอ้ หลบแบบนี้นี่เองนะครับผม อ๋อ ต้องกดให้พอดีนะครับ จังหวะต้องพอดีมากๆ อ๋อ เมื่อกี้เราไม่ได้ไปตรงนี้นะครับ เวรกรรม โอเค ในนี้นะ มีอะไร ตายหรือยัง โอเค ตายแล้วนะครับ โอเคครับผม คุณแชงคูดผมแดง เดี๋ยวจะจะไปจัดการดูนะครับ เอ้ย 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 อือหือ เอ้ย เจอแล้ว ที่ดับไฟ อันน่า ลูกซอง <laughs> โอเค แล้วเราก็หยิบมา อืม ปัญหาหลักก็คือ แล้วกูจะใช้ยังไง <laughs> เต็ม เต็ม เต็มครับผม อะไร อะไรดีวะ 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 โอ้ย เต็มอ่ะ เต็มอ่ะ โอ้ โคตรน่าเสียดายเลย เต็มได้ไงวะ โอ้ย เต็มอีก เต็มอีก โอ้โห งาน เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปห้องเซฟเมื่อกี้นะครับ ผมขอเก็บของหน่อย เฮ้ย ตกใจหมด ไม่ให้ซุ้มให้เสียงพ่อหนุ่ม ห้อง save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  เฮ้ย ห้อง save อยู่ไหน ห้อง save อยู่ไหน ห้อง save อยู่ไหน เดี๋ยวขอเอาไอ้นี่เก็บก่อน มีดคงไม่ได้ใช้นะครับผมขอเก็บมีดนะ โอเค เราไปเอาลูกซอง <laughs> โลภมากจริงๆกับผมนี่โลภมากจริงๆเลย จิวอาการหนักนะเนี่ยเจ็บท้องก็ไม่บอกโอ้ยาก็มีแล้วทำไมไม่ใช้ อุ๊ยจิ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 อืมได้ลูกซองมาเราก็อุ่นใจ ห้องนี้มีอะไร
This must be the subway company's offices.
อ้าว เขาบอกระบบโดนตัดไฟนะครับเราต้องไปหาตัวจุดไฟก่อนนะครับ
Huh. Nothing.
อืมเยี่ยมมาก ยังไงก็ได้ลูกซองมาแล้วขอใช้ลูกซองหน่อยแล้วกันจ๊ะ เฮ้ยตกใจฮะโหนอืมปืนลั่น โอ้ยเหลือกระสุนน้อยมากกระสุนลูกซองน้อยมากกระสุนลูกซองน้อยมาก โอเคลุยเฮ้ย เนมิ ซิส
What the hell is it doing to them?
What the ยา ยาระเบิดระเบิดระเบิดจ้าไปละไปละไปละ ระเบิดเวลา <laughs> อย่ามาถูกตัวหนู <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยดับไฟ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  รีบดับรีบดับ ดับไฟ รีบดับรีบดับโอ้เสียวโอ้เมื่อกี้เดมิสิตมาผมจอยมันสั่นเลยผมตกใจเมื่อกี้ เฮ้ยเข้ามาได้อัลโหลโอ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไปละไปละไปละเอ้ย เอีย เดมิสิต อะไรอะจบแล้วเหรอ สิบเจ็ดนาที แค่เนี้ย เดี๋ยวสวัสดีครับพี่ กินหัว โดนกินหัว เอ้ย ตัวเมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นอ่ะ อันนี้ไม่สิฝังเชื้อนะครับ
There's so many.
In here! My God.
พระเจ้า มันยังกำลังเข้ามาแล้ว
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
ช่วยส่งคนมาช่วยฉันออกไปจากที่นี่ที โอ้โห มันบู๊กันไปแล้ว
What was that?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หมอบลง
Kendo, you're all right.
Yeah, all right to stretch.
อืม เอาเคนโดฝากภาคสอง
Stop and do what? I got your back.
เดี๋ยวระวังหลังให้
Go. Go!
ไป ไป
Clock's ticking. You better hurry.
Sorry. Look out!
Let's do this.
ก็มาสิคะ อื้อหือ เฮ้ย ตกใจนะครับผมเมื่อกี้เจอเนมิซิส โอเคครับผมไม่ซื้อ รับรองผมซื้อแน่ <laughs> โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วกับ Resident Evil สาม เวอร์ชัน Demo นะครับ ส่วนเวอร์ชันตัวจริงเท่านั้นก็รอไปก่อนนะผม <laughs> โอ้ย เดือนเมษายนนี้โดนหลายเกมแท้ สวัสดีครับ อ้าว จบพอดี <laughs> โอ้ย มาช้าไปแล้วคุณ คุณการคุณมาช้าไปนะครับผม โอเค <laughs> โอ้วิ่งซะ โอเคครับพี่ <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตัวเต็มแล้วกันเนาะ โอเคครับผม ผมขอปิดไลฟ์ละ สวัสดีครับ เจอกันครับผม